ขีดเส้นใต้ความจัดจ้านกันไว้ได้เลยเพราะร้านเนี้ยเขาอร่อยแบบไม่มีออมมือ วันนี้จะพาทุกคนมากินอีกหนึ่งร้านที่คู่ควรแก่การพาครอบครัวมา บอกได้เลยว่าอร่อยทุกเมนู ขอเปิดด้วยเมนูที่เราขอแนะนำเลยกับตำถาดทะเล เรียกได้ว่าแทบจะยกมหาสมุทรมาไว้ในครกสีสันความแซ่บความนัวชวนน้ำลายไหล เครื่องเคียงรอบๆถาดเนี่ยให้มาแบบไม่มียั้ง มีทั้งแคบหมูหมูยอแหนมปลากรอบไข่เค็มคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันทั้งกุ้งสดปลาหมึกหอยแครงและตัวพระเอกเลยขอยกให้ปูม้าสดๆที่กินเข้าไปตีคู่กับความนัวของปลาร้าแซ่บๆตำไหลบัวปลาแซลมอนที่อร่อยแบบมงลง texture ของไหลบัวกรอบๆกินคู่ปลาแซลมอนสดๆตามด้วยน้ำปลาร้าที่รสชาติกลมกล่อมแซ่บนัวถึงใจ
ยังมี เทค
ไปต่อกันที่เมนูที่สั่งกันแทบทุกโต๊ะกับเมี่ยงปลากระพงโบราณปลากระพงทอดกันสดๆใหม่ๆเนื้อเนี่ยฟูไม่มีอมน้ำมันกินคู่กับน้ำจิ้มโบราณที่เป็นสูตรของทางร้านไปพร้อมเครื่องเคียงอย่างหอมแดงพริกและถั่วเพิ่มความสดชื่นด้วยขิงและมะนาวฝานหอมๆอร่อยในคำเดียว
กิน กิน ถั่ว
ยังอยู่กันที่เมนูทอดๆอย่างขาหมูเยอรมันใช้ขาหมูคัดไซส์อย่างดีจาก ซี พี ทอดลงในน้ำมันร้อนๆได้ความกรอบนอกนุ่มใน ตัวหนังเนี่ยจะบางกรอบแต่เนื้อด้านในยังคงความฉ่ำเด้งๆเลยคู่กับน้ำจิ้มและเครื่องเคียงต่างๆ
กิน
ยกไปให้ทั้งใจเลยเมนูนี้ไก่บ้านทอดขมิ้นนี่ก็ perfect ถือเป็นกับแกล้มชั้นดีหมักและทอดมาหอมๆได้รสชาติของขมิ้นเติมความแซ่บด้วยน้ำจิ้มที่มีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดเนี่ยครบรสบอกได้เลยว่ากินเพลินๆหมดจานไม่รู้ตัวของแซ่บของดีอีกอย่างที่อยากจะแนะนำคือเมี่ยงหอยแครงสดๆลวกมาดีไม่มีกลิ่นคาวกินไปพร้อมเครื่องเคียงและน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดเมนูที่ครองใจสายแซ่บไว้อยู่หมัดและนี่คืออีกสองเมนูที่มาร้านเนี้ยต้องสั่งมีทั้งหมึกนึ่งมะนาวนึ่งมาแบบหอมๆได้รสชาติเปรี้ยวนำเผ็ดตามหวานกำลังดีขอการันตีเลยว่าความแซ่บเนี่ยไม่มียั้งและหมึกผัดไข่เค็มผัดมานัวๆได้รสชาติของไข่เค็มที่เคลือบมาบนปลาหมึกหอมๆกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนี่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมปลาหมึกของที่ร้านเนี่ยส่งตรงมาจากจังหวัดระนองกันวันต่อวัน
หอย กิน เป็น เลย มี ได้ ที่
ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่โดนใจเป็นพิเศษกับผัดพริกแกงสตอกุ้งสดกุ้งไซส์กำลังกินผัดมาพร้อมพริกแกงจนเข้าเนื้อกินไปพร้อมสตอกรอบๆเนี่ยใช่เลยอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้สั่งกับผัดพริกแกงซี่โครงใบโหระพาผัดมาถึงเครื่องกินคู่ข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยแบบยกนิ้วยังมีแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวเป็นแกงส้มที่มีรสชาติความหวานความเปรี้ยวในคำเดียวเป็นรสชาติที่ค่อนข้างหากินยากบอกได้เลยว่าโดนคำนี้เข้าไปใจละลายหรือจะเป็นต้มแซ่บซี่โครงเอ็นหมูนี่ก็ดีซี่โครงหมูตุ๋นมาเปื่อยนุ่มกำลังดีตามด้วยเอ็นเพิ่มความหนุบหนับให้ได้เคี้ยวและกาดอกจันไว้แดงๆเลยกับหมี่สตอกุ้งสดหมี่ผัดมาหอมๆมีกุ้งเนื้อเด้งพร้อมด้วยสตอเม็ดใหญ่ๆเป็นอีกหนึ่งเมนูที่กินได้บ่อยอร่อยแบบไม่มีเบื่อปิดท้ายด้วยสลัดกุ้งทอดผักสลัดผลไม้สดๆมาพร้อมด้วยกุ้งทอดกรอบๆทอดมากรอบฟูเหลืองทองอร่ามเป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีที่ครองใจใครหลายคนไว้และอยากมาลิ้มลองความอร่อยของรสชาติอาหารแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้านตำลอกอสาขาพระรามห้าเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มและสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มในวันเสาร์อาทิตย์รับรองได้เลยว่าใครที่พาครอบครัวมาเนี่ยถูกใจร้านนี้แน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้วบาย
ซี่